โอสนะเตสละสตาสละ
อิมินา สักกาเรนะ
ตาสนา
ตังพุทธังอภิปูชยามะ
วาทาสินา
อิมินาสักกาเรนะ
อิตารานา
ตังธัมมังอภิปูชยามะ
สลาตา สิตา
อิมินา สักกาเรนะ
เอตาอัตตาสนาตาสโต
ตังสังฆังอภิปูชยามะ
ปะปะปะตนะมะมะอัตตสัทธะอนะสิเตอีตาตตะสัทธะละทะอนะสิโต
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
ปุรณะอนะสิตาอัตตสัทธาอนะสิเตเอตังเอตัง
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ตะรัทธะอนะ
ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุดยอดพระคาถา
สังฆังนะมาม
สุดยอดพระคาถา
ิ นะโมตัสสะภะคะวะโต
โชคลาภ มาโต
อะระหะโต
อัสสโมนาตาสัตตา
สัมมาสัมพุทธัสสะ
เตอิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นาเต ตัง ทะ ตานานาเต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทะ ตานานา เอ
อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ
เอาบทสั้นๆกว่านี้มีไหมปู่
สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันติทิโกกาลิโกเอหิปัสสิโก
สัตโตนาตาสัตตะสัตตานานาเต
โอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ
สัตโต สัต สัตโตสัตตาอัตตสัตตาสนาเต
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ธโมชนะโพรชนะมนาเต อิสระโพชนะมนาสิตามนาเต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 
อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
มะนาเตมะนาเต เต มะนาเตมะนาเตมะนาเต
ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา
คาถา
เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
มหาลาภสันติสุขจากหลวงปู่
อาหุนโยปาหุนโยทักขินายโย
สิวลี มะนาเตมะนาเต
อัญชลิกรณิโย
มาเตม
มะ
อนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสาติ
นาเต ตัง ตังมนาเตมนาเตเอตังเอ
โอมพุทธมสถิตโอมธัมมสถิต
เอตังเอตังมนาเตเอตังเอตังมนาเตเอตังเอตังมนาเตเอตังเอตัง
โอมสังฆมสถิต โอมพุทธมสถิตโอมธัมมสถิต โอมสังฆมสถิต
ตัง เอตังเอตังมนาเตสาธ
อนันตจักรวาลานังเอตังพุทธังธัมมังสัง
ตาสละ
ุ
ฆัง
ตา
พุทธมสถิตพุทธมสถิตพุทธมสถิตสาธุสาธุสาธุ
ตาสละตาสตาสนาตนาเต วาทาสีนาอิตาลานา อุสาลาตาอนาสิตา เอตาอัตตาสนาตาสโตปุปะปะปะตนะมะมะอัตตสัทธะอนะสิเตเอตาตตะสัทธะรัทธะอนะสิโตปุรณะอนาสิตาอัตตสัทธาอนะสิเตเอตังเอตังสิตะรัทธะอนาเตเต
วันที่2 ธันวา วันเกิดพอดีเมื่อนี้นะ
สุดยอดพระคาถา
และก็เป็นวันมงคล
โชคลาภ
เพราะว่าจะทำบุญจริงๆก็จะทำวันนี้แหละแต่ว่าวัน
สโตสนาโม อัสสโมนาตาสัตตาสนาเต
ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์ก็เลยเลื่อนไปเป็นวันที่
ตัง ตังสนาเต
11 ธันวา
ตัง เต
11 วัน
อุอะอิตังอนาตาสุขาอัตตตานานาเต
11 ก็เป็นวันปิด
โอ้เพิ่นปิด
เอตัง
ปิดยาว
ยาว
ตานานา
ทีนี้วันที่11นั้นนะ
นาเต
มันเป็นวันขึ้น
อนาเต
มันเป็นวันที่11แล้วก็แรม11ค่ำ แล้วก็เป็นเดือนหนึ่ง ก็เลยอาศัยฤาษีเอกอมตะ 111อันนี้
เอาบท สั้นๆก็มีใช่ไหมปู่
สนะโตสนาเต
ก็ ป๋าปู่เศรษฐี
อาสัตโต
จะมาทำพิธีเปิดอาสมให้ก่อน
สัตโตนาตาสัพพสัตตานานาเต
ทางจิตวิญญาณ
สัตโต
พิธีทางจิตวิญญาณไม่มีอะไรแบบ
สัตโตสัตตาอัตตตาสนาเต อิทโภสนะโภสนะมนาเต
ลึกลับซับซ้อน แต่เป็นแบบ
อิสระโภสนะมนาสิตามนาเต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 
ยิ่งใหญ่ทาง โลกวิญญาณ
มะนาเตมะนาเตมะนาเต
อัญเชิญเทพพรหมทั่ว แสนโกฏจักรวาลอนันตจักรวาลมาสถิตแล้วก็เปิด
มะนาเตมะนาเตมะนาเต
ภพภูมิสถานที่ให้
ถา มหาราชสันติสุขเจ้าหลวงปู
นี่อาสมดอกแก้วจำปาอยู่ฝั่ง่นี้ อันนี้เป็นอาสมพุทธศิลปะเอกอมตะ
ศิวลี มะนาเตมะนาเตมะ
นาเตมนาเตเอตังเอตังมนา
นาเต
นี่ป๋า สุขีแสนสุริยวงศ์เป็นอาจารย์ผมนะครับ
เอตังมนาเตเอตังเอตังมนาเตเอตังเอตังมนาเตเอตังเอ
ก็มาทำพิธีเปิดอาสมเปิดป้ายให้ก่อน
มักมายมนาเต
ตังมนาเต เอตังเอตังมนาเต
ยะยะยะตาตานานามะมะมะมาติตายะยะอุอะอิอาอาอิเอ
สาธุ
เอตาลนาอุอะอิอาอิอาติตานาติอิตามะมะอะติอิตามะมะอะตะติเตเต
เรื่องทางจิตวิญญาณนะเรียบง่าย
เอตาลนามานาเตเอตังอุอะอิอาอิอาเอเออาอาอาอุอาเอโออุอาอิอาอิอาอิอารานาติตาอนาติเตเต เอตังอนาอนาติโตอุอาอิอาอิอาอิอาเออาอิอาโออาเอโอโออาอิอาอิอานาอนานาโออาอิอาอาอิอาโออาอิอาอนาติเตเตเอตาอิอาโออาโออาเอโอเออาอิอาอิอาอิอาเอตานานามานาติโตโออาอิอาอิอาอิอาเออาอิอาโออาเอโอ
นี่เป็นตีศูนย์พระศิวะนะครับ
เออาอาอาอิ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 อาเออาอิอาโออาเอโอเออา
เทียนขี้ผึ้งแท้พระครูบวรโพธิวัฒน์
เออานาโออาอิอาอาอาอิอาโออาอิอาอิอาอิอาอาอาเออาอิอาอิอาโออาเอเอ
ให้มา วันเกิดของท่าน นี่
เออาโออาอีอาโออาเออาโออาเอเอเออูอูโออูอีอีอาโออูอาอาอีอาอีอาโออาเออาโออาเอเอ
ปู่เศรษฐีลงอักขระ ทางจิตวิญญาณนะครับ เปิดให้แล้ว
โอ้เอา
เออานาเต
โอ้มีกระจกเลย
เอตัง
นี่เป็นตีศูนย์พระศิวะนะครับ
สรณาอนาสิตา อนาตาติอิทารณาอุหาตถานานาสิเต อิทารณาอุตสิตาอุหาตถานานาสิเต อิทารณาอิตาตาอุหาตถานาสิโต
ให้เทพพรหมเขารับรู้แล้วก็เปิด ทิศเปิดทางเปิดสถานที่แล้ว
อิทารณาอุตสิตาอิทารณาอนาสิเต เอตาตนาอนาสิตา อิตะนินะอิตะนะอิอินะมะติอินะติเต
จริง
อิตังนะ
อันนี้เอาไปไว้ข้างใน
นะเต
ครับ
อิอะ
สาธุนะ
โตอุอะอิอิมะมะอุอุอะอะอิตะนะนะมะนะอิโตอุอะตะติอิตินะนะมุมะติตะอะนะสิเต เอตังอิตะมะติอิตะมะติอิตังอึอะอิอะอุอะตะตะอิทะละนะอนาสิโต อุอะนะนะอิตาละนะอุอะอิอะติตะนะนะอิอะติตะนะนะสิเต สาธุสาธุสาธุ สาธุ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พิธีเปิดอาสมพุทธศิลปะเอกมตะทางด้านจิตวิญญาณ
ด้วยกายวาจาใจของเราพร้อมด้วย เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างสูงสุดยิ่งพระองค์ท่าน ได้โปรดประทานพรและ
โอราติกาโตปรกินามนาสีกระโตปรกินาอุสระโตอุสระติสิงคโปร์อุสระตะ โอสีคาทาคูคามาติอีทาทาทาคูระตูสิงาโมคาลติทิทาวาสาธิกีลทาภูภาสาธิทิทาอาสีติว่า ทำไมเป็นคาถาแบบ
ดี
คาถาใคร
สาธุละ
นี่แล้ว
เจิมให้หน่อยเจิมทุกยัน เจิมทุกยันยันแมงปองนะ อันนี้ก็เจิมนี่รุ่นแรกยังบ่ใส่กรอบนี่ เจิมหน่อยเจิมหน่อย
อยากเจอ
ไอ้เด้
ปุรณะ
ติดฝาพอเด้ แมงป่องนี้จะมีอยู่12 9ผืน แล้วก็ฝั่งนั้นอีกแต่จะทยอยเขียนแค่9ผืนในโลกนี้
ภาวนาโมนาสิเตเอตังพุทธังธัมมังสังฆังปัตตังปัตตังปัตตา
นี่เขียนให้รัชกาลที่ 9วันที่เพิ่นเสียนะ
ติตะนะติ ตะมะนะ ทะอัตตะอัตถะสิเตเอตังอัฏฐพุทธอัตตะอนาโตเอตังอัฏฐอิตา
อันนี้ ยังไม่ใส่กรอบอันนี้เป็นแมงป่องธนู
ตะนะนะอปติตัง
แมงป่องธนู
ปัตตามนามานาเตเตเอตังพุทธังธัมมัง
นี่เขาดัชนี
กรตา อนาสัทธาอนาสิเตมะ
เขาดัชนี
มันรับกันดีนะสีไอ้นี่
มะมะอิ อิอิอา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 ติตานะนะมะนะติเตเอตังพุทธังธัมมังสังฆัง
ตัวนี้ ตัวนี้กับนี้ ดี
ติตังพุทธังธัมมังสังฆังเอตังพุทธังธัมมังสังฆังนะติติติตะนะนะนะอุอุอุ
62
กลับจากเชียงราย
อุอา ติตานะนะมะนะ
ไปบ้านอาจารย์ถวัลย์ก็เลยได้แรงบันดาลใจ
เอตังพุทธา ลวดอัตตโมนามานาเตเอตังสิกรปุระกินะโมนะมานาติตังสิกรปุระกินะโมนะติปุระกินะโมนะติตาติตโตปุระกิตา
เขียนเพื่อบูชาอาจารย์ถวัลย์ คือเขียนคำว่าเขาดัชนี 3 ลูก อันนี้กลับมาจากไหหลำ
ปุระกินะมนาติปุระกินะมนาติปุระกินะมนาติและ
เห็นดอกงิ้ว ดอกใหญ่มากหล่นมาอยู่ที่
นะโมนาติ
ไหหนานมิวเซียม
กรโตกปะนะโมนาติโตปุระกิตา
เลยลมหนาวด้วยเลยเอามาเขียน
สรวรกิตปุระกินะ
ลงออกจากกรรมฐานก็จิ้มจิ้มจิ้มสะบัดสะบัดไปเลย
ออกมาสัตโตสน
อันนี้ออกจากกรรมฐานแล้วเอาเกียงมาสะบัด เป็นรูปพระพุทธเจ้านั่งล้อมรอบด้วย รัศมีสีทอง จุด5จุดก็คือ ขันธ์ห้าหรือศีลห้า ครับ5จุด นี่มันยังติดแล้วแต่มันหล่น ตัวล่างนี่เป็นยันแมงป่อง มหาลาภซึ่งมีอยู่ ตอนนี้มีครบ
อันนี้ก็นะ
3
นี่ก็หา
ครับ ครบ5ผืนครบ9ผืนทั้งหมดแต่ว่า คนยังไม่จองก็ไม่เป็นไร อันนี้ศิลสอสลาสระอิลอลิง ปอปากลัน วันเกิดอาจารย์ วันศิลปิรศรี15 กันยา62 ปีนี้ก็วาดให้อาจารย์ศิลปิรศรีอยู่ครับบูชา แล้วก็ตัวบนนั้นจะมีพระพุทธรูป พระดินเผาบ้านเชียงเครือหลวงตาพรมอธิษฐานให้พระเปิดโลก2องค์ขวา และครับและองค์ซ้ายก็เป็น พระดินเผาแต่ข้างล่างยังไม่มี ไม่ติดพระข้างล่างมุมซ้ายเพราะว่าอยู่ระหว่างการปฏิบัติ <laughs> ยังไม่เป็นพระ อันนี้คือรูปกศิลามาตา ทำให้คุณแม่ราศีกศิลามาตาหนึ่งทั้งหมดมีอยู่7รูปครับ เพิ่งใส่รูปอันนี้หมายถึงน้ำนมของแม่ที่ ออกมาจากอกกันจากเลือดเนื้อ เพื่อมาให้ลูกได้ดื่มกิน ทำในวันแม่ 12 สิงหาคืนเดียวทำตั้งแต่2 ทุ่มถึงตี 2มี7รูป กศิลามาตา2อยู่ที่ร้านกาแฟคำหอม ที่เห็นเป็นจุดๆลายๆนะครับ ส่วน 3ก็อยู่ที่คำหอม 4 5 6 7อยู่ที่นี่ยังไม่ใส่กรอบ ส่วนพวกนี้เป็นพวกไผ่ ข้างล่างนี่เป็นไผ่
พุทธาลภัง
จีน แต่สไตล์ผมไม่เหมือนจีนแท้ เป็นมีประยุกต์อยู่ แต่จริงๆมาจากรูปของ คัมภีร์วัชรปรมิตสูตรครับคือสีทอง สีทองนี่หมายถึงผู้บรรลุธรรมไผ่ก็คือพวกเราผู้สร้างบารมี จนไปถึงบรรลุธรรม นี่จะมีอยู่หลายรูปอยู่แต่ยังไม่ใส่กรอบ